สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำสุดยอดโปรเจกต์นะครับที่ทุกๆคนรอคอยนะครับมาถึงแล้วนะครับ นั่นคือ ระบบรับสมัครนักเรียนออนไลน์นะครับ ระบบนี้นะครับจะเป็นระบบที่นะครับ มีความสามารถอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรีวิวกันนิดนึงนะครับ จะเป็นระบบ Admin Dashboard ที่สวยงามนะครับ Responsive นะครับ เพราะว่าเป็นเว็บแอปนะครับ แล้วก็นะครับมีระบบล็อกอิน สาม ระดับเลยนะครับ ทั้ง Super User นะครับ Admin แล้วก็ User นะครับในการ เข้าใช้งานนะครับ จะมีสรุปนะครับประจำวันนะครับ ทั้งในเขตนอกเขตประเภททั่วไปหรือว่าความสามารถพิเศษนะครับ มีระบบ ซี อาร์ ยู ดี นะครับเข้าไปแก้ไขนะครับ เข้าไปอัปเดตข้อมูล ลบข้อมูล อ่านข้อมูลในระบบได้เลยนะครับ มีระบบ Auto Complete นะครับในการกรอกข้อมูลนะครับ ข้อมูลอย่างเช่นที่อยู่ที่ซ้ำกันนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกติ๊กนะครับ ให้กรอกข้อมูลอัตโนมัติได้เลยนะครับ ซึ่งนะครับภาพรวมของระบบนี้นะครับ บอกเลยว่า full หรือว่าเต็มระบบจริงๆนะครับ ใครที่สนใจระบบนี้นะครับ เตรียมเข้าซูมนะครับ ในวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะครับ สิบเก้า นาฬิกานะครับ ซึ่งนะครับในการเรียนรอบนี้นะครับ ถือว่าเป็นรอบปฐมฤกษ์นะครับ มีการ ลด ค่าเข้าเรียนนะครับ ครึ่งราคาเลยนะครับ ใครที่พลาดรอบนี้ถ้าไปรีรันนี้ก็จะเป็นเต็มราคานะครับ มาดูตัวอย่างจากตัวหน้าเว็บจริงๆครับ นี่คือหน้าตาเว็บจริงๆเลยนะครับ นี่นะครับ เวลาที่นะครับจะเข้าสมัครก็คลิกเข้าไปที่สมัครเรียนนะครับ จะมีการตรวจเลขประชาชนก่อนนะครับ ว่าเคยสมัครหรือยังนะครับ ถ้าเคยสมัครแล้วนะครับ ก็ระบบก็จะสอบถาม นะครับ ว่าจะลบไอ้ที่เคยสมัครไปก่อนนะครับ หรือว่าไม่เคยสมัครก็สมัครใหม่ได้เลยนะครับ แล้วก็กรอกเลข สิบสาม หลักเข้าไปนะครับ ก็ทำการสมัครนะครับ แล้วก็จะมีระบบล็อกอินนะครับสำหรับ ระดับในการเข้าใช้นะครับ สามารถจะปริ้นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ มีรายงานนะครับ ในการ รับสมัครในแต่ละวันนะครับ เป็นกราฟสวยงามเลยนะครับ ใครที่สนใจระบบนี้นะครับ บอกเลยว่าพลาดแล้วพลาดเลยห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเป็นระบบที่สมบูรณ์แบบจริงๆนะครับ แล้วพบกันในซูมพรุ่งนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบแปด หนึ่งทุ่มนะครับ สวัสดีครับ